นี่คือรถบ้านของผมครับ ใช้เองทำเอง อ่า พาเดินทางมาแล้วทั่วประเทศครับ เวลาว่างก็จะดูทีวีจากกล่อง Android ซึ่งสามารถดูได้ตลอดเวลา ตรงหน้าต่างครับ หน้าต่างจะทำเป็นมุ้งลวด สามารถเปิดรับลมได้ ตัวนี้จะเป็นมุ้งลวดนะครับ ทำไว้ส่วนเตียงนอนก็จะประมาณนี้ครับ เป็นที่นอนยางพาราหนา สี่นิ้ว อ่า ตู้ไฟ ตู้ไฟตัวนี้จะเป็น สองร้อย แอมป์ครับ ฟอสเฟต รวมกับแบตเตอรี่ตัวหน้าฟอสเฟตเหมือนกันอีก แปดสิบ แอมป์ รวมไปแล้วเป็น สองร้อยแปดสิบ แอมป์ สามารถใช้ไฟได้อย่างสบายใจทั้งคืนไม่มีหมด ส่วนนี้คือถัง ถังเก็บความเย็นครับ คล้ายๆตู้เย็นครับ แต่ตัวนี้จะดีตรงที่ว่าเราใช้น้ำแข็งไม่ได้ใช้ไฟ แล้วก็เก็บความเย็นได้ประมาณ ห้าวัน ดูครับ จะเป็นอย่างหนาอย่างดีครับ ส่วนเวลาจะอาบน้ำก็จะอาบตรงอ่างตรงนี้ โดยมีผ้ามากั้นครับ ทำเป็นฉากกั้น พัดลมเวลานอน สิบสอง นิ้ว อาบน้ำก็เป็นฝักบัวครับ ฝักบัว มีสวิตช์เปิด ตัวนี้จะเป็นพัดลมดูดอากาศจากภายนอกเข้ามา ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้ครับ หนาวเกิน เวลาร้อนๆนึงใช้ครับตัวนี้ทำเองใช้เองครับ แบบง่ายๆ ทำแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ